เดี๋ยวเสียเอาอะไรมาจดเลยไม่ได้ตายไหม จะเอาอะไรครับ วันนี้เด็กๆจะเอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไร เอาคอมพิวเตอร์แต่ห้องเรียนมันไปเท่าไหร่ละ ห้องเรียนเอาห้องเรียนนะ ดูห้องเรียนดู มันมีไม่เท่าไหร่มีไม่เท่าไหร่ สร้างด่วนได้ไหม สร้างด่วนได้ไหม มึงฟังเนี่ยมึงสร้างด่วนได้ไหมอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย ได้ใช่ไหมแกบอกได้ เดี๋ยวมันจะได้ จัดการให้ พระพยายามหากัญญาโนเอาหลวงพ่อคูณบ่ เอาหลวงพ่อคูณนะหลวงพ่อคูณ แล้วป้าย บริจาค เอาของ เอาอย่างนี้ดีกว่าเอากระทรวงราชทัณฑ์ดีกว่า เอากระทรวงราชทัณฑ์ เอากระทรวงราชทัณฑ์ แล้วเกณฑ์ผู้ต้องขังเราเนี่ย เกณฑ์ผู้ต้องขังเรารีบทำเลยนะ1 2 3นะ เดี๋ยวไล่ดูก่อน1 2 3 4 4 มท4 มท เอาด่วนเลยด่วนเลย เอากระจกนะ เอากระจกเอาโน้ตบุ๊กเลยที่ผมบอกนะพระพยอม เอาโน้ตบุ๊กตั้งเลย กาวสองหน้านะ กาวสองหน้าแปะไว้พื้นเลยแล้วก็ ไฟเสียบแล้วก็ ไม่แปะก็ได้ใช่ไหม พระพยอมบอกใช่ คือไปเสียบสายชาร์จเลยนะ เสียบแล้วไม่เกี่ยวถอยไปเดี๋ยวมั่วพวกกู พยายามเสียงจดไว้นะด่วนเลยนะ ได้ทุกโรงลูกแม้กระทั่งอนุบาล ขอแต่ว่ามีที่ไหม ไม่อย่าพูดมั่ว เดี๋ยวพวกกูจะทำเองกับพระพยอมเหรอ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์เอาจะเป็นโน้ตบุ๊กนะ โน้ตบุ๊ก แล้วมาเจิมบ่ มันมีผมทำมาเรายางเบิ่งยางเบิ่งกันบ่ น่ะ กี่โรงนะ ทั่วประเทศไทยนะ แล้วทีนี้ก็นั่นแหละ เอาไปให้เด็กๆต่างชาติด้วย เอาเท่ากันเลยเป็นตังค์เท่าไหร่นะ ซื้อเฉพาะโน้ตบุ๊กให้เด็กต่างชาติเลยนะ โรงเรียนเพื่อนนะ ซื้อเลยซื้อเลย เป็นอย่างนี้นะเป็นตัว L นะ ตัว L นี่คือโน้ตบุ๊ก แล้วก็ตัดออกมาตัวข้างบนตัวข้างบนน่ะเป็นโรงเรียนภายในประเทศไทย ตรงนี้ให้เพิ่นสร้างเอาดีกว่าโรงเรียนเพิ่นนะ โอเคนะเรียนสีมึงทำเรื่องมาด่วนนะ ไม่ต้องร่างเข้าใจป่ะมึงเขียนออกมาง่ายๆนะ แล้วส่งไปหาอาจารย์บุญมีบุญธรรมให้อาจารย์บุญมีบุญธรรมส่งไปหาพระพยอมหากัลยาโน แล้วก็ให้เพิ่นเซ็นแทนหลวงพ่อคูณก็ได้นะ มีตาประทับเหลือใช่ไหม ท่านก็ประทับตาส่งแฟก ไปวัดป่าสวนแก้วนะแค่นั้นแหละ กี่เครื่องก็ช่างกี่เครื่องก็ช่างเอาตังมาเลยนะ เอาตังมาเลยวันนี้นะแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะ ไปโคราชนะ ไปโคราชแค่นั้นนะ